อาจารย์เอาไปตรวจแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับอันนี้จะไม่ปรากฏทองเลยครับเพราะว่าจากผลตรวจเนี่ยไม่พบ ปริมาณของทองคำอยู่ในเนื้อของชิ้นงานเลยครับ
ไม่มีปริมาณทองคำอยู่ในนี้เลย
ครับ
นะครับเนี่ยนะครับ อันนี้ถือว่ายังไงครับท่านครับ
ก็ ถ้าเจตนารู้ข้อเท็จจริงตั้งแต่แรกแล้วไปโกหกหลอกลวงเขาก็ เข้าข่าย
ถ้างั้นท่านดูคลิปนี้ดีกว่าครับ
ครับ
ท่านดูคลิปตอนเขาขายดีกว่าครับแล้วเขาแถมอันนี้นะฮะดูซิว่าเขาพูดว่าอะไรขออนุญาตนะฮะอันนี้เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชนนะครับเราไม่ได้ต้องการที่จะไป ทำร้ายใครหรือว่าทำให้เกิดประเด็นอะไรที่มันที่มันแย่สำหรับเขานะฮะแต่ว่ามันมีหลักฐานที่มันเป็น digital footprint อยู่อ้าวลองเปิดดูนี้หน่อย
ทองคำเก้าสิบเก้าทองคำแท้มา สำหรับคนที่ได้ไปนะคะเก็บไว้ในกระเป๋าเงินนี่คือกิมตุ้งทองคำนะจากฮ่องกงผ่านพิธีมาเรียบร้อยหมดแล้วค่ะทองคำเก้าสิบเก้าและชิ้นที่สามคือองค์เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำเร็จมั่งคั่งและร่ำรวยค่ะสำเร็จมั่งคั่งและร่ำรวยอยากบูชาแต่เงินไม่พอไม่เป็นไรไลฟ์ตักไม่เคยแยกคนจนคนรวยมีเงินพร้อมแล้วค่อยมาบูชาค่ะนะและชิ้นที่สี่เหรอคะ
ใช่ครับ
อ่าเป็นก้อนเงินก้อนเงินเก้าก้อนเงินทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแถมอีกหนึ่งชิ้นค่ะและนี่คือปีชวดนะปีชวดปีหนูทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเอาไว้แก้ชงได้นะและนี่คือปลามังกรทองคำเก้าสิบเก้านอนบนก้อนเงินก้อนทองนะในบ้านจะสงบร่มเย็นค้าขายมั่งคั่งและร่ำรวยค่ะและชิ้นที่ห้าเหรอชิ้นที่เท่าไหร่ลูก
สี่ ใช่
ชิ้นที่หกนะคะอันนี้คือองค์พระพิฆเนศปางประทานพรขอพรขอความสำเร็จขอคู่ครองนะขอแล้วไม่ต้องแก้บนค่ะทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า สำหรับลูกค้าวันนี้ฉลองเฟซบุ๊กกลับมาต้องมีเซอร์ไพรส์ให้ค่ะอ่ะ ชิ้นที่แปดเนาะนี่เรือสำเภาทองคำสมัยก่อนคนจีนใช้เรือสำเภาขนเงินขนทองขนการค้าขนธุรกิจเอาไปนะเก็บไว้ในกระเป๋าใครที่มีเรือสำเภาทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ขอให้มั่งคั่งและร่ำรวยค่ะและนี่เป็นปี่เซียะทองคำเก้าสิบเก้าเหยียบก้อนทองและแบกก้อนทองสิบก้อนแต่เราประทับตาร้าน เค ทู เอ็น มาด้วยนะคะเพราะตักนำเข้าของแถมเองประทับตาร้านมาให้ลูกค้าเลยค่ะสำหรับลูกค้า เค ทู เอ็น เท่านั้นตรงนี้จะประทับตาร้าน
เนี่ยครับ ปางประธานพรครับท่าน เมื่อกี้เลยครับมีปางประธานพรครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นเงินก้อนครับท่านครับอันนี้ผมไม่ได้ฟ้องท่านนะฮะแต่ผมให้ท่านได้ได้เห็นนะครับแล้วก็อันนี้สำเภานะฮะค้าขายขึ้นครับ
ครับ
เหมือนกันนะฮะเนี่ยครับนี่คือของมาจากเขาเนี่ยแหละครับแต่ที่ถึงที่เขาบอกคือเขาบอก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีไหมครับอาจารย์
ไม่มีเลยครับ
ยังไงดีครับท่านผมให้ท่านเป็นที่ระลึกเอาท่านเผื่อท่านเก็บไปที่ที่ที่สอบสวนกลาง
อันนี้จะ
ครับ
นะฮะ
บนแบบไม่ต้องแก้บน
ครับ
อ้าวโอเค ยังไม่จบเท่านี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวใจเย็นๆนะฮะไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมครับนวดไปเรื่อยๆ